สวัสดีค่ะ มายด์ โฟร์อีฟ นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง KAZZSecret <laughs> คำถามแรก ศิลปินท่านไหนที่ทำให้มายเสียอาการมากที่สุด อืม จริงๆเราเป็นคนไม่ค่อยเสียอาการค่ะ แต่ว่าถ้านึกในความทรงจำเหรอ หมีเนย เออ เหมือนประทับใจแบบ อุ๊ย น่ารักจังน้องเป็นเด็กดีจังเลย ก็เลยเอ็นดู เออ เออ เป็นความประทับใจแบบนั้น ค่ะ หมีเนยค่ะ โอเค คำถามต่อไป คำถามต่อไป ตอนเด็กๆเคยโกหกแม่เรื่องอะไร เคยโกหกว่านอนหลับแล้ว ตอนกลับบ้านตอนเย็น เพราะไม่อยากอาบน้ำก่อนนอน ค่ะ แบบแกล้งหลับแอบหลับอะ แล้วแม่ก็ไม่ โอ๊ยหลับไปแล้ว หลับไปแล้ว ต้องนอนเลยห้ามอาบน้ำอะไรเงี้ย แย่ว่ะ โอเค คำถามที่สาม จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด ให้คะแนนความโรแมนติกของตัวเอง เต็มสิบให้สิบค่ะ เหมือนเป็นคนใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องเล็กๆน้อยๆมากกว่า เอออาจจะไม่ได้แบบโรแมนติกโรแมนติกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเราจะแสดงออกเสมอว่าว่าเขาสำคัญ <laughs> บทของใคร ในคุณชายที่มาอยากเล่นที่สุดเพชรแท้ค่ะ อยากเล่นบทแฮนนาแฮนนารับบทเพชรแท้ ซึ่งแบบเป็นคุณหนูรวยขี้วีน แล้วก็แบบเป็นทรงแบบมูมูฮะ เพชรแท้เพชรแท้แล้วไม่แตกสลายค่ะ เป็นอย่างเงี้ยทั้งเรื่องอยากเล่นอะ คำถามสุดท้ายค่ะ อยากให้ใครนั่งอยู่ข้างๆเวลาดูหนังผี อุ้ยนี่ตอบได้ อยากให้ตาออม โฟร์อีฟ นั่งอยู่ข้างๆเวลาดูหนังผีค่ะ เพราะว่าออมอ่ะมันเป็นคน ออมมันเป็นคนไม่กลัวผี ไม่เชิงไม่กลัวแต่ว่ามันเป็น energy แบบหล่อวะ มึงมันไม่ make sense คือเป็นคนจับผิดผีอ่ะพี่นึกออกปะคือเรา คือมันเคยมีเหตุการณ์ที่เอ่อออมมาเล่าให้ฟังว่าเจเจเมื่อคืนอะโรงแรมที่เรานอนอะมันดูจะมีกุ๊กกูใช่ปะเคยเจออะไรกันบ้างไหมแล้วก็มาแบบ recap กันตอนเช้าอะไรเงี้ยแต่ละคนก็หลับอะไรว่ากันไปเจอคนละอย่างออมบอกว่าเนี่ยตอนกลางคืนช่วงตีหนึ่งตีสองมั้งกูนอนดูการ์ตูนอยู่แบบใส่หูฟังแล้วก็ดูในโทรศัพท์เนาะ นอนนอนอยู่แล้วกูได้ยินเสียงดนตรีไทย หน้าห้อง แบบตรงทางเดินอะไรเงี้ยกูเลยคือปกติคนปกติอะถ้ามันได้ยินปุ๊บมันต้องแบบเฮ้ยจังหวัดทางภาคเหนือ มันต้องแบบอุ๊ย มันแปลกๆแล้วออมก็เลยถอดหูฟังออกมาฟัง เขามี performance ด้วยเหรอวะ แล้วก็ เออสงสัยเขามี performance แต่ว่ามันก็คิดติดตลกนะคือมันเป็นคนแบบ มันเป็นคนไม่กลัวหมายถึงมันเป็นคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องแฟร์ๆดีแล้วมันก็ระหว่างนี้คือคนอื่นก็คงจะแบบใส่หูฟังแล้วก็รีบนอนแต่ออมถอดออกมาฟังใหม่ แล้วก็เฮ้ยอันนี้เงียบแล้วมันก็เลยใส่หูฟังอีกรอบนึงแต่ว่าแอปลดเสียงแต่ใส่หูฟังหลอกผีว่าเราไม่ได้ยิน <laughs> ใส่หูฟังแล้วก็ลดเสียงแล้วมันก็ได้ยินอีกแล้วมันก็เลยแบบ คือต้องการนอนอ่ะก็เลยถอดอ่ะปิดปุ๊บอะไรคุมโปงแล้วก็อธิษฐานว่าเฮ้ยแกคือเราอ่ะเช่ามานะเว้ยแล้วก็จ่ายเงินค่าโรงแรมอยู่เหมือนกันแกจะมารบกวนอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยแยกกันอยู่ดิ แล้วก็นอนจบนี่คือเรื่องราวของตอน โฟร์อีฟ ค่ะตอน โฟร์อีฟ คนสู้ผีอันนี้จริงๆมันเป็นกับทุกอย่างคือดูแบบดูหนังผีกับมันคือไม่กลัวไอออมนั่งขำก็เลยแบบเออก็เลยรู้สึกว่าดูกับออมน่าจะมีความสุขดีค่ะ
แล้วจริงๆแล้วมายกลัวผีปะ
เรากลัวนะหมายถึงแบบเป็นประเภทไม่ลบหลู่ดีกว่าเออเป็นประมาณนั้นมากกว่าคือถามว่าแบบไม่สามารถจะดูผีได้เลยไหมก็ไม่ขนาดนั้นก็ดูได้ก็แบบอะไรได้แต่ก็ไม่อยากเจอก็ไม่ได้อยากไปรบกวนเขาอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ลบหลู่มากกว่าอืม